ค่ะ ก็ออกมาตำจ้าครกมอง อันนี้เขาเอิ้นครกมองเด้อพี่น้องเฮาเนาะเวลาบุญมีงานเนาะจ้า มาข้าวเหนียวไว้มาข้าวเจ้าไว้เนาะค่ะ ก็ออกมาตำจ้าครกมอง อันนี้เขาเอิ้นครกมองเด้อพี่น้องค่ะเบิ่ง อืมนี่แหละเขาเอิ้นวัตถุโบราณเนาะสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า สี่ห้า นี่ห้าโตค่ะพี่น้องเบิ่งแน่จ้า มีแต่ ไม้แน่นๆแก่นๆจ้า สมัยโบราณจ้าไม้แดงพุ่นเด้อค่ะ เบิ่งดูจ้า วิธีการค่ะเบิ่ง อืมนี่แหละเขาเอิ้นวัตถุโบราณเนาะสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆไม้ดีๆทั้งนั้น เบิ่งอนุรักษ์ไว้ให้ให้ลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งจ้าเบิ่งดู หนึ่งสอง สาม ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆไม้ดีๆทั้งนั้น เบิ่งกับพากันมาเฮ็ดมาตำขนต้มขนมจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะบ่แม่นหน่อยโตเด้อจ้ามีห้าโตจ้า มีหอดพ่อสอระบุไว้เด้อพี่น้องเบิ่งแนวจับเพิ่นแหน่จ้า แนวจับเพิ่นก็ดีๆแก่นๆแน่นๆ สุดยอดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าอัปเดตครกมองให้เบิ่งอนุรักษ์ไว้ให้ให้ลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งจ้าเบิ่งดู หนึ่งสอง สาม สวัสดีจ้า เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูวัตถุโบราณจ้าพี่น้อง ผู้เจ้าเคยเห็นบ่จ้าไม้แดงพุ่นเด้อค่ะ เบิ่งดูจ้า วิธีการค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะอืมเบิ่งแน่จ้าเคยเห็นบ่ เพิ่นยังอั่นเก็บอ่าวัตถุโบราณไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ยกับพากันมาเฮ็ดมาตำขนต้มขนมจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะบ่แม่นหน่อยโตเด้อจ้ามีห้าโตจ้า มีหอดพ่อสอระบุไว้เด้อพี่น้องบ่ครกมองจ้า นี่ล่ะจ้าสมัยใหม่ยังมีครกมองเนาะจ้า อืมมึงดูค่ะมีตั้งหลายโต มีห้าตัวรถจ้าจ้ามีหอดเขียนพ่อสอไว้จ้าพี่น้องอืม อุ้ยจะเป็นเพิ่นอนุรักษ์ของเก่าเนาะค่ะวัตถุโบราณ อ่าไม้นี่บ่แม่นไม้ธรรมดาเดิเฮาเนาะเวลาบุญมีงานเนาะจ้า มาข้าวเหนียวไว้มาข้าวเจ้าไว้เนาะค่ะก็ออกมาตำจ้าครกมอง อันนี้เขาเอิ้นครกมองเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูวัตถุโบราณจ้าพี่น้อง ผู้เจ้าเคยเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆไม้ดีๆทั้งนั้น เบิ่งกับพากันมาเฮ็ดมาตำขันต้มขนมจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะบ่แม่นหน่อยโตเด้อจ้ามีหาโตจ้า มีหอดพ่อสอระบุไว้เด้อพี่น้องค่ะเบิ่ง อืมนี่แหละเขาเอิ้นวัตถุโบราณเนาะสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆไม้ดีๆทั้งนั้น เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆไม้ดีๆทั้งนั้น เบิ่ง หวัดดีจ้า เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูวัตถุโบราณจ้าพี่น้อง ผู้เจ้าเคยเห็นบ่สี่ห้า มีห้าโตค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้า มีแต่ ไม้แน่นๆแก่นๆจ้า สมัยโบราณกับพากันมาเฮ็ดมาตำขันต้มขนมจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะบ่แม่นหน่อยโตเด้อจ้ามีห้าโตจ้า มีหอดพ่อสอระบุไว้เด้อพี่น้องกับพากันมาเฮ็ดมาตำขันต้มขนมจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะบ่แม่นหน่อยโตเด้อจ้ามีห้าโตจ้า มีหอดพ่อสอระบุไว้เด้อพี่น้องเบิ่งแนวจับเพิ่นเนี่ยจ้า แนวจับเพิ่นก็ดีๆแก่นๆแน่นๆสุดยอดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าอัปเดตโคกมองให้เบิ่งจ้าไม้แดงพุ่นเด้อค่ะ เบิ่งดูจ้า วิธีการจ้าไม้แดงพุ่นเด้อค่ะ เบิ่งดูจ้า วิธีการจ้ามีหอดเขียนพ่อสอไว้จ้าพี่น้องอืม อุ้ยจะเป็นเพิ่นอนุรักษ์ของเก่าเนาะค่ะวัตถุโบราณ อ่าไม้นี่บ่แม่นไม้ธรรมดาเดิ เบิ่งแนวจับเพิ่นเนี่ยจ้า แนวจับเพิ่นก็ดีๆแก่นๆแน่นๆสุดยอดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าอัปเดตโคกมองให้เบิ่งจ้าไม้แดงพุ่นเด้อค่ะ เบิ่งดูจ้า วิธีการพี่น้องเบิ่งดูค่ะอืมเบิ่งเนี่ยจ้าเคยเห็นบ่ เพิ่นยังอั่นเก็บอ่าวัตถุโบราณไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า เบิ่งในอนุรักษ์ไว้ให้ให้ลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งจ้าเบิ่งดู หนึ่งสอง สาม ก็อนุรักษ์ไว้ให้ให้ลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งจ้าเบิ่งดู หนึ่งสอง สาม สี่ห้า มีห้าโตค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้า มีแต่ ไม้แน่นๆแก่นๆจ้า สมัยโบราณค่ะเบิ่ง อืมนี่แหละเขาเอิ้นวัตถุโบราณเนาะสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า เบิ่งแน่จ้าบ่แม่นหน่อยโตเด้จ้า มีแต่ไม้ดีๆเนื้องานงามงาม ฝีมืออื้อ กลุ่มแม่บ้านพ่อบ้านเนาะค่ะพี่น้อง กับพากันมาเฮ็ดมาตำขนต้มขนมจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะบ่แม่นหน่อยโตเด้อจ้ามีหาโตจ้า มีหอดพ่อสอระบุไว้เด้อพี่น้องค่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆไม้ดีๆทั้งนั้น เบิ่งสี่ห้า มีหาโตค่ะพี่น้องเบิ่งแน่จ้า มีแต่ ไม้แน่นๆแก่นๆจ้า สมัยโบราณค่ะเบิ่ง อืมนี่แหละเขาเอิ้นวัตถุโบราณเนาะสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า เบิ่งแน่จ้าเคยเห็นบ่ค่ะบ่บ่เคยเห็นกะ อ่าเพิ่นกับพี่น้องเบิ่งดูค่ะอืมเบิ่งแน่จ้าเคยเห็นบ่ เพิ่นยังอั่นเก็บอ่าวัตถุโบราณไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า เบิ่งแน่ก็พากันมาเฮ็ดมาตำขนต้มขนมจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะบ่แม่นหน่อยโตเด้อจ้ามีหาโตจ้า มีหอดพ่อสอระบุไว้เด้อพี่น้องก็โคกม่องจ้า นี่ล่ะจ้าสมัยใหม่ยังมีโคกม่องเนาะจ้า อืมมึงดูค่ะมีตั้งหลายโต มีหาตัวรถจัดอืม ไม่ก็ไม่ย่างดีจ้าพี่น้องอืม เบิ่งแน่จ้า ไม่แดงไม่ดูไม่ จิกย่างดีเลยค่ะพี่น้องอืมจ้ามีหอดเขียนพ่อสอไว้จ้าพี่น้องอืม อุ้ยจะเป็นเพิ่นอนุรักษ์ของเก่าเนาะค่ะวัตถุโบราณ อ่าไม้นี่บ่แม่นไม้ธรรมดาเดิสี่ห้า มีห้าโตค่ะพี่น้องเบิ่งแน่จ้า มีแต่ ไม้แน่นๆแก่นๆจ้า สมัยโบราณค่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆไม้ดีๆทั้งนั้น เบิ่งเบิ่งแน่จ้าเคยเห็นบ่ค่ะบ่บ่เคยเห็นกะ อ่าเพิ่นค่ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆไม้ดีๆทั้งนั้น เบิ่งอืม ไม้ก็ไม้ย่างดีจ้าพี่น้องอืม เบิ่งแน่จ้า ไม้แดงไม้ดูไม้ จิกย่างดีเลยค่ะพี่น้องอืมเบิ่งแน่จ้าบ่แม่นหน่อยโตเด้จ้า มีแต่ไม้ดีๆเนื้องานงามงาม ฝีมืออื้อ กลุ่มแม่บ้านพ่อบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้าบ่แม่นหน่อยโตเด้จ้า มีแต่ไม้ดีๆเนื้องานงามงาม ฝีมืออื้อ กลุ่มแม่บ้านพ่อบ้านเนาะค่ะพี่น้องเฮาเนาะเวลาบุญมีงานเนาะจ้า มาข้าวเหนียวไว้มาข้าวเจ้าไว้เนาะค่ะก็ออกมาตำจ้าโคกม่อง อันนี้เขาเอิ้นโคกม่องเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูวัตถุโบราณจ้าพี่น้อง ผู้เจ้าเคยเห็นบ่สี่ห้า มีห้าโตค่ะพี่น้องเบิ่งแน่จ้า มีแต่ ไม้แน่นๆแก่นๆจ้า สมัยโบราณค่ะเบิ่ง อืมนี่แหละเขาเอิ้นวัตถุโบราณเนาะสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า เฮาเนาะเวลาบุญมีงานเนาะจ้า มาข้าวเหนียวไว้มาข้าวเจ้าไว้เนาะค่ะก็ออกมาตำจ้าครกมอง อันนี้เขาเอิ้นครกมองเด้อพี่น้องพี่น้องมึงดูค่ะอืม มึงเนี่ยจ้าเคยเห็นบ่ เพิ่นยังอั่นเก็บอ่าวัตถุโบราณไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า เบิ่งเนี่ยค่ะเบิ่ง อืมนี่แหละเขาเอิ้นวัตถุโบราณเนาะสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ค่ะเบิ่ง อืมนี่แหละเขาเอิ้นวัตถุโบราณเนาะสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูวัตถุโบราณจ้าพี่น้อง ผู้เจ้าเคยเห็นบ่เฮ็ดเพิ่นนี่มันเป็นไม้แดงเนาะค่ะเนาะ อืมไม้ต้องไม้แน่นไม้แก่นจ้าพี่น้อง เบิ่งดูจ้า อืมเวลามีการมีงานมีบุญมีหยังเนาะจ้าพี่น้องเบิ่งดูค่ะอืมเบิ่งแน่จ้าเคยเห็นบ่ เพิ่นยังอั่นเก็บอ่าวัตถุโบราณไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า เบิ่งแน่จ้ามีฮอดเขียนพศไว้จ้าพี่น้องอืม อุ้ยจะเป็นเพิ่นอนุรักษ์ของเก่าเนาะค่ะวัตถุโบราณ อ่าไม้นี่บ่แม่นไม้ธรรมดาเดิอืม ไม้ก็ไม้อย่างดีจ้าพี่น้องอืม เบิ่งแน่จ้า